สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ เป็นดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งง่ายๆสวยๆ ไม่แพ้แบบอื่นเลยนะคะ ซึ่งดอกอ่าลอตเตอรี่ดอกนี้นะคะ เราก็ทำเป็นคลิป จากริบบิ้นด้วยเหมือนกันนะคะ เราไปดูอุปกรณ์เลยนะคะ ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ไปดูอุปกรณ์กันค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีลอตเตอรี่ทั้งหมด สี่แผ่นด้วยกันนะคะ เป็นลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ เราเก็บไว้อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์นะคะ เสร็จแล้วก็มีสกอตเทปนะคะ ไว้สำหรับเชื่อมต่อลอตเตอรี่ แล้วก็เหรียญโปรยทาน คัตเตอร์ กรรไกรนะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็คีมสำหรับช่วยจับนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดลอตเตอรี่ให้มีความกว้าง ห้าเซนติเมตรนะคะ ซึ่ง ความกว้างของลอตเตอรี่เดิมนะคะ จะมีความ กว้างเท่ากับ หกเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดออกไป หนึ่งเซนติเมตร ก็จะเหลือ ห้าเซนติเมตรนะคะ เราก็วางให้เสมอกันนะคะ วางซ้อนให้เสมอกัน แล้วเราก็จะตัดปลายออก หนึ่งเซนติเมตร อันนี้ความกว้างของลอตเตอรี่ก็จะเหลือแค่ ห้าเซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราก็จะพับครึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งลอตเตอรี่นี้ออกเป็น สี่ส่วน สี่เส้นเท่าๆกันนะคะ ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดลอตเตอรี่ออกเป็นสี่เส้นเท่าๆกันแล้วนะคะ ความยาวนะคะ เท่ากับลอตเตอรี่สี่แผ่นนะคะ แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่สี่ ส่วนความกว้างเมื่อรวมกันแล้วนะคะ รวมกันทั้งสี่เส้นแล้ว ความกว้างก็เท่ากับห้าเซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จับทั้งสี่เส้นนะคะ ซ้อนกัน แล้วเราก็จะ จับปลายนะคะ ให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็จะตัดมุมเพื่อง่ายและสะดวกในการที่เราจะสาน แล้วก็สอดลอตเตอรี่นะคะ ตัดปลายนะคะ แล้วตัดตัดแค่มุมเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ตัดเหมือนกันนะคะ รูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจับพับครึ่งค่ะ แบบนี้กดลงไป แล้วเราก็คลี่ออกมา เราจะทำฐานสี่นะคะ หยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ เส้นที่สอง สวมทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม สวมทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ เราก็สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ล้วงไปในเส้นที่สี่ หยิบเส้นที่สามขึ้นมา ดึงให้แน่น แล้วเราวางเหรียญตรงกลางค่ะ หยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ เส้นบนนะคะ พับขึ้นไปข้างบนค่ะ ซ้ายมือพับไปทางขวามือ แล้วก็เส้นที่อยู่ข้างบนพับลงมาข้างล่าง เส้นที่อยู่ทางขวามือพับไปทางซ้ายมือโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม กดให้แน่นค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ เราจะสอดอีกครั้งหนึ่งโดยเราจะใช้เส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นของแต่ละด้านสอดนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ จากซ้ายสอดไปทางขวา บนสอดลงมาล่าง ขวาสอดไปทางซ้ายมือ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ สองเส้นซ้อนกันอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นยาวนะคะ เส้นข้างบนเส้นยาวนะคะ โดยจับลอตเตอรี่นะคะ บิดไปทางขวามือรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับลงมาที่ฐานค่ะ ใช้ปลายนะคะ โค้งไปข้างล่าง แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน เส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเส้นที่สอง บิดลอตเตอรี่ไปทางขวามือแบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอย พับลงไปที่ฐาน จับปลายนะคะ โค้งไปข้างล่าง แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกันเส้นที่สามกับเส้นที่สี่ก็ทำเหมือนกันค่ะตอนนี้สี่เส้นเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำดอกตูมข้างในนะคะ เราก็จับรูปแบบนี้นะคะ เส้นข้างล่างเป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ มีทั้งหมดสี่เส้นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จับซ้อนกันค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จับตรงนี้นะคะ บิด บิดไปทางขวามือนะคะ จับ อ่า ลอตเตอรี่แต่ละเส้นให้ซ้อนกันนะคะ แล้วก็หมุน เราทำแค่รอบเดียวนะคะ นี้นะคะ ให้ตรงกับช่องนี้ที่ไม่มีลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็จับมาล็อกข้างล่าง หยิบเส้นบนคือเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่หนึ่งสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง ต่อไปหมุนค่ะ เส้นที่สอง จับโค้งแล้วก็บิดในช่องถัดไป สอดในช่องถัดไปค่ะ ต่อไปเส้นต่อไปนะคะ เส้นบนนะคะ บิดลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็โค้งสอดเข้าไปในช่องถัดไปค่ะ ไปเส้นสุดท้ายนะคะ จับ สอดเข้าไปในช่องถัดไปค่ะ จะได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ปรับจับนะคะ ดึงนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม จะได้ตามนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ เส้น เส้นยาวนะคะ จับบิดลอตเตอรี่บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงมานะคะ ทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดอีกหนึ่งรอบ บิดไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ ใช้ปลายสอดในช่อง ช่องนี้นะคะ ข้ามมาหนึ่งช่องนะคะ แล้วเราก็สอด ลอตเตอรี่ก็จะมาโผล่ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ดึง แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ บิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบ ใช้ปลายสอดในช่องถัดไป แล้วก็ดึงค่ะ ไปเส้นที่สี่เส้นสุดท้าย บิดลอตเตอรี่ไปด้านหลัง แล้วก็บิดโค้งไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบ ใช้ปลายสอดในช่องถัดไป ลอตเตอรี่จะทะลุด้านนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง เสร็จแล้วเราก็ปรับตกแต่งนะคะ ให้สวยงามตามชอบเลยค่ะ ก็จะได้ตามรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปพลิกกลับไปด้านหลังค่ะ เราจะสอดอีกหนึ่งรอบโดยใช้เส้นที่อยู่ข้างบนนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะตัดเป็นแฉกนะคะ เสร็จแล้วค่ะลอตเตอรี่เหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งสวยๆ ไม่แพ้แบบอื่นเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ